จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราออกจากตัวเมืองกาญจนบุรี มุ่งหน้าสู่อำเภอห้วยกระเจา ไปยังวัดทิพย์สุคนธาราม ที่ร่ำลือว่ามีพระปางขอฝน องค์ใหญ่ที่สุดของไทยครับ พระปางขอฝนองค์นี้มีความสูงถึง สามสิบสอง เมตร มีพระนามว่า พระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถ คันธารราชอนุสรณ์ครับ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระพุทธรูปแห่งบามิยันในประเทศอัฟกานิสถาน จึงแตกต่างจากพระปางขอฝนที่เคยพบเห็นครับ องค์พระพุทธรูปประดิษฐานอย่างโดดเด่น ท่ามกลางภูมิทัศน์อันงดงามของพุทธอุทยาน ซึ่งการมากราบไหว้พระปางขอฝนที่วัดทิพย์สุคนธาราม นอกจากอิ่มใจแล้ว ยังได้ชมสวนสวยเป็นบุญตาอีกด้วย ตอนต่อไปแวะชมอารยธรรมขอมที่ปราสาทเมืองสิงห์ครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย